Hi guys, welcome back to Tanya-EngChannel สำหรับในช่วงของ mini GRAMMAR ช่วงที่จะทำให้ทุกคนได้ความรู้และเรียนรู้เกี่ยวกับ Grammar แบบง่ายๆ ที่สำคัญประโยคเหล่านี้สามารถเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันด้วย Are you ready? Okay, let's check it out. ข้อที่ 1 ประโยค A หรือ B ที่มี grammar ถูกต้อง A She's married with a doctor หรือว่า B She's married to a doctor. เจนนี่แต่งงานกับทอม คนไทยพูดกันแบบนี้ใช่ไหม ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษตรงตัวก็คือ Jenny's married with Tom แต่ภาษาอังกฤษไม่เหมือนภาษาไทยนะ เปลี่ยนจากคำว่า married with เป็น married to เพราะฉะนั้นประโยคที่ถูกต้องก็คือ She's married to a doctor. เธอแต่งงานกับหมอละข้อ 2 ถ้าจะบอกว่าฉันต้องเรียนหนักเนี่ย ข้อไหนถูกต้องนะ A I must study hard หรือว่า I must to study hard. Modal verb เป็นกริยาช่วยที่ทำให้ประโยคมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น ประกอบไปด้วย can, could, may, should, might, ought to, must, will and would มาดูตัวอย่างประโยคกัน ถ้าเราแค่พูดว่าฉันเรียนหนัก เข้าใจแต่มันก็แบบไม่แน่ใจว่าต้องการสื่ออารมณ์สื่อความหมายอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า แต่ลองเติมเจ้าตัว modal verb เข้าไปดูสิ อย่างเช่นเทอมที่แล้วเนี่ยเกรดไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเทอมนี้ฉันควรจะเรียนหนัก I should study hard เห็นไหมประโยคมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น หรือฉันจะเรียนหนักขึ้น I will study hard. ฉันต้องเรียนหนักขึ้น I must study hard. โดยที่คำว่า must เนี่ยไม่ต้องมี to ตามหลังแล้วใช้คำว่า must โดดๆได้เลย ไม่ว่าประธานจะเป็นพหูพจน์ I, you, we, they หรือว่าเอกพจน์ he, she, it ก็ตาม พวก modal verb หรือว่า must ตัวนี้ไม่ต้องเติม s ไม่ต้องเติมอะไรให้เขาเลย และที่สำคัญต้องตามด้วย verb แท้ในประโยคที่ไม่ต้องเติม s เติม es หรือเปลี่ยนรูปอะไรอีกแล้ว เปรียบเทียบประโยคที่มี modal verb และไม่มี modal verb กันดูดีกว่า เข้าใจมากขึ้นแน่นอน I study hard. She studies hard.
I must study hard and she must study hard. I go home. She goes home. I must go home. She must go home. Grammar เนี่ยมันเป็นเรื่องของความจำแล้วก็การใช้ยิ่งใช้บ่อย เราจึงจะสามารถใช้ได้คล่องขึ้น แต่ถ้าอยากเก่ง grammar มากยิ่งขึ้น ติดตามสำหรับ mini grammar ครั้งถัดไป See you again next time. Bye.